เราไปดูไม้ในตำนานกันค่ะ ที่แม้แต่วงสุนทราภรณ์ก็เอาไปแต่งเป็นเพลง มลุลีค่ะ ไปดูกันค่ะ มลุลีส่วนใหญ่ที่เราพบเจอจะเป็นไม้พุ่มเป็นต้น แต่ที่เรามาเจอวันนี้เป็นไม้แคระค่ะ ที่ร้านพี่จันไม้ไทย ตลาดปลาฟิชวิลเลจค่ะ